สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับในรอบวันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา พูดถึงกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกครับต้องโยงไปในเรื่องของหลุยส์ ดิอาซนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลุยส์ ดิอาซเนี่ย ในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีข่าวเชื่อมโยง กับหลายๆทีมนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อาจจะมีแมนยูเข้ามาร่วมแย่งชิงด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย แมนยูก็เป็นแค่ข่าวนะครับ มันก็เหลือตัวเต็ง2ทีมก็คือสเปอร์กับลิเวอร์พูล ซึ่งสเปอร์ก็พยายามเรื่องของการคว้าตัวแข้งรายนี้มาเสริมแนวรุกให้ได้ในช่วงกลางซีซั่นแต่ว่า สุดท้ายก็แป๊กไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามรายงานจากหลายๆสื่อในอังกฤษตอนนี้ครับรายงานเป็นเสียงเดียวกันนะ เรื่องของการที่หลุยส์ ดิอาซเนี่ย จะมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยหรือว่ามีการยืนยัน จากหลายๆสื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ว่ากันว่าเรื่องของมูลค่าอยู่ที่ 37.5 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีส่วนเสริมอีกประมาณ 12.5 ล้านปอนด์นะครับก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมกันไปเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับตามที่ Sky Sports มีการระบุกันนะครับ เรื่องของการดำเนินดีลเนี่ยนะครับมีการแจกแจง ออกมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุปสรรคของลิเวอร์พูลยังมีนะครับ มีการพูดถึงกันแล้วมีการพูดคุยกันแล้วเรียบร้อยนะครับมีการเคลื่อนที่ไปหน้าเรียบร้อยแล้วล่ะก็ไม่น่าจะพลาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องของการ เกี่ยวกับการคว้าตัวที่เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกกันไปก็คือตอนนี้หลุยส์ ดิอาซเนี่ยทำภารกิจทีมชาติอยู่นะครับจะมีโปรแกรมแน่นอนครับเปรูนะครับเจอเปรูแล้วก็เจออาร์เจน ในช่วงต้นเดือนหน้านะครับแน่นอนครับว่าติดภารกิจทีมชาติแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปติดต่อ ไป รบกวนสมาธิดิอาซในระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติอาจจะทำให้นักเตะเสียสมาธิก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีความจำเป็นจริงๆนะครับซึ่งคนดำเนินการเนี่ยก็แน่นอนครับบอร์ดระดับสูงพวกแบบทีมงานของลิเวอร์พูลนั่นแหละ พวกเอ็ดเวิร์ดนะครับหรือว่ายูเรียนบอร์ดนะฮะที่ ว่ากันว่าเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของทางลิเวอร์พูลนั่นแหละก็มีการดำเนินการนะครับเอ็ดเวิร์ดก็น่าจะเป็นการทิ้งทวนกันด้วยนะครับ ก็ได้มีการส่งตัวแทนเนี่ยไปรอดิอาซนะครับที่อาร์เจนแล้วเพื่อเป็นการรอตรวจสภาพร่างกายส่งทีมงานไปส่งตัวแทนไปนะครับ นะก็คือไม่ต้องขยับอะไรมากมายแหละคุณจะไปทำภารกิจทีมชาติใช่ไหมเดี๋ยวผมไปรอเลยนะครับไม่ต้องเดินทางมาที่อังกฤษเพราะว่า เวลามันไม่พอด้วยแล้วก็นักเตะติดภารกิจทีมชาติจะให้เดินทางไปกับอังกฤษอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเปลืองเวลาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ มันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะครับที่ทางทีมชาติจะอนุญาตแบบนั้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็คือก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกับสหพันธ์ฟุตบอลโคลอมเบียด้วยนะเพื่อขออนุญาตไปคุยกับกุนซือด้วยนะครับให้ยอมปล่อยดิอาซเนี่ยมาตรวจสภาพร่างกายกับตัวแทนของทางลิเวอร์พูลกับสโมสรลิเวอร์พูลที่เป็นการตรวจแบบจุดกลางนะครับไม่ได้แบบว่าเดินทางมาอังกฤษอย่างที่ผมบอกไปนะเป็นแบบสถานที่ที่เตรียมกันเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ อาจจะใช้เวลา1วันเต็มๆเรื่องของการตรวจสภาพร่างกายนะครับแล้วก็ดูเรื่องของความพร้อมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องรีบเร่งเกี่ยวกับเรื่องของการพาดิอาซเนี่ย ก็ นั่งรถนะครับหรือว่าไปเข้าแคมป์ไปรับตัวเข้าแคมป์จากทีมชาตินั่งเครื่องบินไปนู่นไปนี่นะครับเพื่อผ่านมาตรการเพื่อทำเอกสารหลายๆอย่างภายในวันเดียวนะครับคือมันเป็นดีลที่เร่งด่วน ลิเวอร์พูลต้องเร่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นภายในวันเดียวเนี่ยอาจจะต้องตรวจสภาพร่างกาย นะครับแล้วก็ทำเอกสารนะครับเดินทางต่างๆนี่คือเรื่องที่ยุ่งยากแต่ว่า แน่นอนครับว่าดูแล้วมันก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพิ่มเติมกันตัดมาฝั่งที่ของลิเวอร์พูลกันบ้างที่อังกฤษเนี่ยก็จะมีการส่งคณะ หรือว่าทีมงานเนี่ยไปที่ปอร์โต้ต้นสังกัดหรือว่าสโมสรของทางดิอาซนะครับเพื่อเป็นการเคาะราคาค่าตัวนะครับว่าจะไปในทิศทางแบบไหน option อะไรอย่างไรให้มันสมบูรณ์แบบมากกว่านี้นะครับ ก็นี่คือ รายงานกันออกมานะครับการทำหน้าที่ของลิเวอร์พูลโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับแล้วก็ยูเรียนบอร์ดก็น่าจะได้บทสรุปภายใน 72 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะตามรายงานออกมาจากสกายบอร์ดนะครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเรื่องของ option ที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะต้องยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 37 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอย่างที่ว่ากันไป ซึ่งมันก็ส่งผล ต่อเมื่อดิอาซเนี่ยประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เท่านั้นนะครับ แล้วก็สกายปอร์ตเนี่ยเปิดเผยต่อนะครับว่า เรื่องของท็อตแนมสเปอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสเปอร์พยายามติดต่อปอร์โต้แล้วก็พยายามทำดีลให้มันดีที่สุดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับผลที่ออกมาก็คือทางนักเตะเนี่ยเลือกย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะเป็นท็อตแนมสเปอร์นะครับ จริงๆสเปอร์ให้เม็ดเงินค่อนข้างน่าสนใจนะพร้อมใจมากถึง46ล้านปอนด์ แบ่งเป็นเงินก้อนแรก 37.6 ล้านปอนด์แล้วก็โบนัสอีก 8.4 ล้านปอนด์ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ว่ากันไปก็คือนักเตะ เลือกย้ายมาลิเวอร์พูลมากกว่าก็เลยทำให้ดีลนี้แป๊กกันไปสำหรับสเปอร์นะครับ ส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะครับ ก็มีการอ้างกันออกมาอีกนะครับนักข่าวของโปรตุเกสนะครับ เปโตรเซปูเวดาเนี่ยมีการเคาะเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยค่ากันออกมานะครับว่าน่าจะอยู่ประมาณ 56,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นครับ แล้วก็เซ็นสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2027 ซึ่งค่าเหนื่อยระดับนี้จะน้อยกว่าแนทฟิลิปนะครับที่ เป็นนักเตะของทางลิเวอร์พูลอยู่ที่ 64,000 แล้วก็ดีวอล์กโอเลงกี้ 60,000 นะครับ แล้วก็อาเดรียนอีกนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับที่มีการเคาะกันออกมาแล้วก็มันเป็นการสะท้อนถึงการทำงาน ของทีมงานของทางลิเวอร์พูลนะครับที่ มีการคุยแบบนี้มากๆมีการแบบว่าจัดการ ส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยไม่ให้มันแบบสูงจนเกินไปไม่ให้เกินเพดานมากจนเกินไปนะก็นี่คือความยอดเยี่ยมของเบื้องหลังของทางลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าตำแหน่งถนัดของดิอาซเนี่ยก็คือตัวริมเส้นฝั่งซ้าย โดยจะมีจุดเด่นก็คือความคล่องแคล่วรวดเร็วแล้วก็ยังสามารถตัดเข้าในไปทำประตูได้ดีด้วยนะครับตัดเข้าขวาแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยดิอาซยังมีพละกำลังแข็งแกร่งนะครับเคลื่อนที่ได้ดีทักษะเยี่ยม แล้วก็เล่นได้ดีทั้งสองเท้านะครับแต่ว่าการยิงประตูด้วยเท้าขวาเนี่ยดูที่จะอันตรายที่สุดนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ลิเวอร์พูลอยากได้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้แบบเพิ่งมาเห็นแล้วก็ชอบนะจริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยจับตาดูฟอร์มของดิอาซเนี่ยมาหลายซีซั่นแล้วประมาณ 2-3 ซีซั่นนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ชื่นชอบในตัวของฝีเท้าในตัวของดิอาซเป็นพิเศษด้วยอายุที่ไม่เยอะด้วยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบอีกหลายปีนะครับซึ่งก็จะคอยมาเป็นตัวแย่งตำแหน่งกับซาดิโอมาเน่นะครับที่สัญญาเหลืออีกประมาณ18เดือนนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมแนวรุกของทางลิเวอร์พูลในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับให้มันมีเรื่องของความเข้มข้นมากกว่านี้นะครับ รวมทั้งฉายาของนักเตะรายนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นโรนัลโดแห่งโคลัมเบียด้วยนะครับ ดิอาซเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับจนได้รับคำชมอย่างมากแล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแห่งโคลัมเบียเพราะว่ามีความ แพรวๆมีความวูบวาบหวือหวานะครับแล้วก็ยิงประตูได้แบบเฉียบคมนะครับประมาณนี้นี่คือเกร็ดที่น่าสนใจของลุยดิอาซนะครับซึ่ง เพิ่มเติมกันเล็กน้อยนะครับก็คือเรื่องของเบอร์เสื้อเนี่ยนะครับ เบอร์เสื้อเนี่ยที่ว่างนะแล้วก็น่าสนใจของทางลิเวอร์พูลเนี่ยว่ากันว่าก็มีหมายเลข2หมายเลข16 19 23 24 25 28 29 30แล้วก็31แต่จะให้ไปใส่เบอร์7นะครับซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีเจมส์มิลเนอร์อยู่แล้วนะครับทำให้การเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องของการเปลี่ยนนะก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับมันก็เชื่อมโยงกันไปก็คือพอหลุยส์ดิอาซมาเนี่ย ก็ว่ากันว่า ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะปล่อย2แนวรุกออกจากทีมก็คือมินามิโนะแล้วก็ดีวอล์กโอลิงกี้ในช่วงท้ายของตลาดในช่วงเดือนนี้นะครับนะหลังจากที่ได้หลุยส์ ดิอาซมาแล้วนะครับนะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับที่มาฝากกันก็คือเรื่องของโอบาเมยองนะครับตามรายงานล่าสุดจากสกายปอร์ตเนี่ยนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าเราทราบกันดีว่า โอบาเนี่ยไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากยูเวนตุส บาร์เซโลนาที่มีการติดต่อมาทางอาร์เซนอลถึงความเป็นไปได้ในการยืมตัวแข้งรายนี้ในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับ ซึ่ง บาร์เซโลนาเนี่ยก็เพิ่งคว้าแนวรุกรายใหม่เข้าไปนะแล้วก็ต้องการเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ทางยูเว่เองก็เพิ่งคว้าแนวรุกรายใหม่เข้าไปเหมือนกันแต่ว่าดูเหมือนว่าทั้ง2ทีมเนี่ยยังไม่พอไงยังมีแนวรุกหรือว่าตัวจบสกอร์ที่ยังไม่พอเขาก็ต้องการอีกนะครับ ก็รอติดตามกันในเรื่องของโอบาเมยองครับมีโอกาสย้ายทีมสูงเหมือนกันในช่วงท้ายๆของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ส่วนอีกหนึ่งดีลนะครับที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับก็มีรายงานออกมาจากสกายปอร์ตแล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษเลยนะครับมีการยืนยันนะว่าสโมสรนิวคาสเซิลบรรลุข้อตกลงซื้อตัวบรูโน่ กีเมไรจากโอลิมปิกลียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการปาดหน้าหลายๆทีมในอังกฤษที่ให้ความสนใจด้วยนะครับ ราคาเนี่ยนะครับก็รวมๆกันแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 50-60 ล้านยูโรนะฮะแต่ละสื่อให้ข้อมูลไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่รอดูไปก่อนว่าราคามันจะนิ่ง อยู่ในช่วงราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกิน60ล้านยูโรนะครับก็ จะเป็นนักเตะรายต่อไปที่นิวคาสเซิลได้มานะครับส่วนเรื่องของทางยูเวนตุสนะครับก็ไม่พลาดเหมือนกันครับยูเวนตุสเนี่ยประกาศคว้าตัวดูซาน วลาโฮวิชเป็นนักเตะรายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเป็นทางการในราคาค่าตัวอยู่ที่70ล้านยูโรนะครับหลังจากที่แข้งรายเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เป็นข่าวร่วมกับอาร์เซนอลด้วยนะครับยูเว่กับทางอาร์เซนอลเนี่ยข่าวพอๆกันเลยแต่ว่าสุดท้ายนักเตะเลือกที่จะย้ายมา ยูเวนตุสมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ70ล้านยูโรจะเป็นการแบ่งจ่าย3ปีรวมทั้งยังมาพร้อมกับเรื่องของโบนัสเนี่ย สูงถึงประมาณ10ล้านยูโรนะครับแล้วก็เรื่องของเอเย่นเนี่ยก็ได้ออปชั่นเหมือนกันประมาณ 11.6 ล้านยูโรนะครับ ก็จะเป็นการสัญญายาวจนถึงปี 2026 นะครับแล้วก็จะใส่เสื้อหมายเลข7ลงสนามด้วยนะครับประกาศยืนยันตามรูปภาพนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของเวลูนี่กันนะครับ เวลูนี่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเอเวอร์ตันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทางเจ้าตัวออกมาบอกปฏิเสธเรื่องของโอกาสที่จะรับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเอเวอร์ตันนะครับเนื่องจากว่าเวลูนี่เนี่ยต้องการโฟกัสเกี่ยวกับผลงานในปัจจุบันกับดาร์บี้เคาน์ตี้ต่อไปนะครับก็อันนี้ก็คือเรื่องยืนยันชัดเจนนะครับตัดไปก็อาจจะเป็นรายอื่นมากกว่าอาจจะเป็นแลมพาร์ดหรือเปล่าช่วงนี้แลมพาร์ดก็ข่าวหนักเหมือนกันกับทางเอเวอร์ตันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ